นี่เรามาวัดอรุณวรารามนะครับกรุงเทพมหานครนะฮะ เข้ามาก็จะมีคนไทยไม่ได้เสียนะครับส่วนคนต่างชาติก็จะเสียนะฮะ ข้างบนจะเป็นช้างสามเสียนนะครับข้างบน นี่นะฮะ ไม่แน่ใจเป็นพระอินทร์หรือพระ ปู่เวสนะครับข้างบนเสียน พาเยี่ยมชมนะครับ
กล้องใคร นั่นแหละ กล้องเจนเหรอ
นี่ก็คือประวัตินะฮะ เจ้าวาดนะครับพระพรหมวัชรเมธีนะฮะ
ไปทางเข้าไปถ่าย
วัดอรุณราชวรารามคือเรียกอย่างนี้ก็คือวัดแจ้งนะ นี่คือวัดแจ้งนะ วันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 ก็จะมีพุทธภิเษกที่ผ่านมานะฮะ นี่คือพระพรหมวัชรเมธีนะครับเจ้าวาดนะ ของวัดแก้งนะครับหรือวัดอรุณราชวรามนะครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมีพวกฝรั่งนะฮะ ฝรั่งแขกเยอะนะครับที่เข้ามา พระโบสถ์สวยงามนะครับลำตา วัดของในหลวงนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีรูปภาพนะครับจิตอาสาต่างๆที่เข้ามาทำบุญนะครับร่วมนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ประตูรั้วจะเป็นครุฑนะครับ ครุฑจับพญานาคนะฮะ โอเค อันนี้น่าจะสร้างยังไม่เสร็จนะฮะ นี่สร้างยังไม่เสร็จ ส่วนมากก็จะมีชาวต่างชาติที่ใส่ชุดไทยนะ นี่ก็คือแผนที่นะฮะ แผนที่วัดแจ้งวัดอรุณราชวรารามนะครับ ข้าว เราจะพาขึ้นไปในมุมโบสถ์นะครับ ที่ผ่านมานะครับ สังเกตก็จะเห็นนะครับ ฝรั่งเยอะนะ ที่เข้ามากราบ นี่ภายในนะครับ ประตูนะครับ ห้ามเหยียบนะครับ ภายในนะครับ สวยงามนะครับ ข้างนอกจะเป็นอะคริลิกเคลือบไว้นะ ทำอะคริลิกเคลือบไว้ กันชำรุดนะครับ ชาวต่างชาติจะมาเยอะนะครับ นี่ภายในวัดนะครับ สวยงามมากนะครับ จากนั้นพอเราลงมานะฮะ อุโบสถจะสร้างเยอะนะฮะ ที่สร้างยังไม่เสร็จนะครับ ชาวต่างชาติจะเยอะนะครับวันนี้ ญี่ปุ่นก็มีนะครับจีนก็มีนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ภายในวัด ชาวต่างชาติก็จะมาเยอะส่วนมากเขาจะมีเช่าชุดไทยนะฮะ เช่าชุดไทยเพื่อถ่ายรูปนะครับ ด้านข้างด้านหลัง ด้านใต้ฐานโบสถ์น่าจะเป็นหนุมานนะฮะ หนุมานหรือ ท้าวทศกัณฐ์ไม่แน่ใจนะฮะ ที่ทำสวยมากๆนะครับทุกโบสถ์ก็จะมีนะครับเหมือนยกโบสถ์ไว้ข้างบนนะฮะ ยกโบสถ์ไว้ข้างบน สวยงามตระการตานะครับ สวยมาก ด้านข้างก็จะมีกาแฟให้ทานนะครับ อันนี้เป็น ต้นโพนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเอามาจากทิเบตไหมนะครับแต่สวยงามมาก ต้นโพบางต้นนะครับจะเป็นบางครั้งจะออกดอกเป็นสีชมพูสีขาวนะฮะ ถ้าสีชมพูมันจะมาจากทิเบตนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พื้นฐานก็จะสวยงามร่มรื่นนะครับ ด้านใต้ต้นโพก็จะมีพระบรมราชาลักษณ์ของในหลวงนะครับพระราชินีนะครับ พระพันปีหลวงนะครับ สวยงามนะครับที่ถ้ามองจากด้านนี้นะฮะ ข้างหลังผมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ สวยงามนะครับ สวยงาม ฝรั่งเยอะจีนเยอะนะครับ ที่เข้ามาถ่ายรูปนะครับ
坐船一个小时啊。
แล้วไปต่อนะครับ จะไปต่อนะครับ นี่เราจะไป โบสถ์น้อยนะครับ เป็นพระแท่นของ พระเจ้าตากสินนะครับโบสถ์น้อยนะครับ นี่ครับ เราจะเข้าไปข้างในนะฮะ เข้ามาแล้วห้ามเหยียบนะครับตรงนี้ห้ามเหยียบเลย ครับ นี่พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ นี่คือ พระบรมสารีริกของพระเจ้าตากสินนะครับ มีคำกล่าวถวายสักการะ ผมขอกราบนมัสการก่อนนะครับ
กี่รอบ
ถาม นี่ก็พระแท่นนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสิน ที่สอนวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นี่คือภายในวัดนะครับ วัดจะเปิด8 โมงนะครับปิด6 โมงครึ่งนะครับ ส่วนถัดมาก็นะครับก็จะเป็น วิหารน้อยพระเจดีย์จุฬามณีนะครับ เราจะเข้าไปกันนะครับ เบื้องต้นก็ต้องถอดรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ รองเท้าเหมือนเดิม เข้ามา
泰国是出产柚木，知道吗？
ก็เป็นสมเด็จโตนะครับ โตแล้วนะครับ นี่คือพระแท่นบรรทมนะครับสมเด็จพระเทพรัตนภาลัยนะครับ
我们是柚木，上面的话呢，就是第四个王朝的国王。
สมเด็จโตนะครับ
2、3、4、5、6、7、8、9。
พระธาตุนะครับ ในวัดจุฬามณีวิหารน้อยนะครับ ต้นมาก็ต้อง บูชานะครับพระธาตุ กราบบูชานี้นะครับ หลวงปู่ทวด นะครับ นี่คือวัดอรุณวรารามหรือวัดแจ้งนะครับ ภายในวัดก็จะมีนะครับร้านค้าวัสดุการนะฮะ ของชำร่วยนะครับวัดแจ้งก็มีเยอะแยะนะครับมีน้ำดื่มมีอะไรนะฮะ ภายในวัดนะครับ นี่ก็สวัสดิการของทางวัดนะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์จะไม่มีที่จอดรถนะครับจะเยอะมากนะครับ จะเยอะมากๆนะครับ นี่วันอังคารนะฮะ วันที่25วันอังคาร ที่ส่วนมากจะมีชาวต่างชาตินะคนไทยถ้าจะไม่มีเลยนะฮะ อันนี้เราขึ้นใน วัดโพนะครับ พอเรากราบสักการะพระเจ้าตากรัตแท่นเสร็จแล้วเราก็จะไปข้ามแม่น้ำนะครับ ไปที่วัดโพต่อนะครับอยู่ที่ท่าเรือหนึ่งนะครับ ถ้าวันไหนมาไม่ถูกก็มาตามที่ผมบอกนะครับ มันก็จะครบวัดพอดีนะครับ สายมูไม่ควรพลาดนะเดี๋ยวเราจะไปวัดโพต่อนะครับ นี่เราไปวัดโพนะครับ วัดโพจะเป็นตัวสีม่วงนะครับ ไม่ใช่ตัวสีขาวกับตัวสีม่วงนะครับ โอเคนะ นี่เราจะไปวัดโพต่อนะครับ เรือลงเรือนะ ภายในลงเรือ ชาวต่างชาติจะเยอะนะฮะ นั่งนั่งนั่ง ต่างชาติจะเยอะนะครับส่วนมากเขาจะใส่ชุดไทยกันนะ เช่าชุดไทยใส่นะครับ วันนี้เรามาวันอังคารนะครับก็จะเยอะ เยอะอย่างนี้นะ เราจะไปวัด เมื่อกี้เราอยู่ที่วัดแจ้งเนาะวัดอุรุมันวัดราชวรารามเมื่อกี้ไปวัดโพต่อนะครับ
Ticket ค่ะ Ticket ค่ะ ticket you have ticket you have ticket.
ทางนู้นเนาะ เดี๋ยวเรากันจะไปวัดโพนะครับนั่งเรือลงนั่งลงเรือไปคนละ10 บาทนะครับต่อคนนะคนละ10 บาทคนไทยนะคนละ10 บาท คนต่างชาติไม่รู้นะ อันนี้คือจุดที่เรานั่งมานะครับที่วัดแจ้งนะฮะ เราขึ้นเรือตรงนี้ก็จะอ้อมมานะ นี่ตรงข้ามกันนะครับเป็นวัดโพนะครับ ตรงข้ามกับวัดแจ้งเลยนะครับเป็นวัดโพนะครับ พูดง่ายๆตรงข้ามกันนะ หน้าวัดชนกันนะครับ
Todos los días. Mañana, tarde, noche.
แค่นั่งข้ามวัดนะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในของวัดโพนะครับว่าจะเป็นยังไง เราจะไปวัดโพนะฮะ มาก็จะเจอนะครับ ร้านกาแฟกันเลยนะครับ ร้านกาแฟ หน้าวัดโพ ก็จะมีบอก วัดโพนะฮะ ตรงไปนะครับ ตรงเข้ามานะครับ ตรงหน้าวัดโพเข้ามาแล้วครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเจอประตูมหาราชนะฮะ มองขวามือไว้นะครับ นี่นะครับคือปากทางเข้าของวัดโพนะครับ นี่คือปากทางเข้านะครับของวัดโพ เราจะเข้าไปนะครับวัดโพ ก็จะเรียบตรงกำแพงมานะฮะ มาถึงทางเข้าแล้วนะครับ
5 ปี 5-6 ปีแล้ว
นี่คือเจ้าวาดนะครับ พระมหาธีระอาจารย์นะ
ไม่ก็เข้ากับพวกศาสตร์ฎีกาแหละเขาก็ไปอยู่นั่นปีหนึ่งก็กลับไปศาลฎีกาเหมือนกัน
สร้างพระโบสถ์นะครับ
โอ้เพื่อนอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้ป่ะผู้ศาสตร์อุทธรณ์ประจำสำนักนักประธานศาลฎีกาโอ้โหงาน คนจริงๆบอกโอ้โหไม่ได้พักเลย
วัดโพนะครับนี่เป็นแผนผังคร่าวๆนะฮะ
โอ้โห ที่ตรวจ สำนวนเสร็จเขาทำองค์คณะทำเสร็จแล้วต้องตรวจผู้ช่วยเล็กผู้ช่วยใหญ่ตรวจ
แผนผังคร่าวๆ
โอ้ทำงานเหนื่อย
สาวนอกนะฮะก็ยังมานะฮะ
บอกเหนื่อยมากแว่นตานี่หนาเติมเลยพี่ แต่เงินเดือนไม่ได้200,000 กว่า เบ็ดเสร็จแล้วได้200,000 กว่าเยอะมากเลยเนี่ย อย่างตอนนี้เงินเดือนตำรวจขึ้นแล้วใช่ไหมพี่
นี่เราจะเข้าไปนะฮะ ข้างในโบสถ์ของ วัดโพนะฮะ มีพระบรมเสด็จเตี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามากราบสักการะก่อนนะครับ นี่บริเวณภายในวัดโพนะฮะ นี่บทของเสด็จเตี่ยที่ประทับนะครับเมื่อกี้ที่เราไปไหว้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินในภายในวัดนะ ที่วัดโพนะครับ วันอังคารนะครับชาวต่างชาติเยอะๆนะฮะนี่เข้ามา ส่วนมากจะแต่งชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ นี่ก็คนจีนนะฮะ สวยงามนะครับ ตรงนี้นะไปโบสถ์นี้นะ พุทธไสยาสน์น่าจะซ้ายมืออุโบสถ น่าจะตรงไปนะครับแต่เราก็จะไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ คือฝั่งด้านหลังนะครับ ว่า เป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับด้านนี้นะครับ สำนักปฏิบัติธรรมก็จะอยู่ด้านนี้นะฮะ อยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ สำนักปฏิบัติธรรมนะครับด้านใน ของวัดเชติพนมงคลารามนะครับวัดราชวิหารนะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะถอดรองเท้าก่อนนะฮะ สวยงามนะครับ ข้างในน่าจะเป็นห้องแอร์นะฮะ แอร์ตั้งโต๊ะนะฮะ อะไร สวยงามนะครับ ก็จะเป็นลายไทยนะฮะ นะครับ พอเราออกมาจะไปทางพุทธไสยญาตินะฮะ ก็จะมี คล้ายๆ เจดีย์นะครับ พระศรีสรรเพชญชาดาน แล้วก็ กษัตริย์นะ ทั้ง8รัชกาลนะ อยู่ข้างฝาผนังนะ
Özgür.
Nereden girdik? Şöyle mi?
Yeah, beautiful, Anjali.
มีแผ่นป้ายนะครับที่เรา ของวัดโพธิ์นะครับ ที่สมเด็จพระสันตะปาปานะครับ ที่มาวัดนะฮะ สวยงามนะครับบรรยากาศเป็นแต่ฝรั่งนะ ชาวต่างชาติจะเยอะเยอะนะครับคนไทยไม่มีนะน้อย น้อยมากนะ แทบจะไม่มีเลยนะ
ไม่เห็นคุยโทรศัพท์อยู่
จะมีทางขึ้นกับทางลงนะฮะ มีพระวิหารพระพุทธไสยญาตินะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะฮะ
あるんじゃなくて。
ทำใส่หมวก อ๋อนี่มานี่มานี่
เป็นพระนอนนะครับ เข้ามาภายในก็จะเป็นพระนอนนะฮะ ก็จะสยาเป็นพระนอนนะครับ สีทองนะครับ
使ってないし、これ。
อารามนะครับ
いやでも言うてちょこちょこ。
Together.
นี่ส่วนของสำเนา พระราชดำริรัชกาลที่3นะ ทรงสร้างพระพุทธไสยาสน์นะครับวัดเชตุพนนะ ของรัชกาลที่3นะครับ พระราชดำรัสนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นฝ้าฝาผนัง ขาวนะครับ พระนอนตะแคงนะ โอ้ยตัว สังเกตว่าทางพุทธเจ้านะครับเป็นก้นหอยนะครับ เป็นก้นหอยนะฮะ ทั้งหมดนะครับ ทั้ง10 นิ้วนะฮะเป็นก้นหอยทั้งหมด ข้างบน ด้านหลังก็จะเป็น น่าจะเป็นพระเวสสันดรชาดกหรือเปล่านะครับ ภาพฝาผนัง นะครับ